สุรินทร์ทีวีที่ สนับสนุน กาแฟกาแฟ แล้วก็พระปฏิบัติธรรมจำนวนเจ็ดร้อยกว่ารูป ก็ขออนุโมทนาในส่วนบุญกุศลที่สายบุญทีวีได้นำกาแฟมา ขออำนาจบุญกุศลนี้จงดลบันดาลประทานพร <coughs> ให้สุรินทร์ทีวีแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ให้มีความสุขสมหวังเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ
วัณโณ สุขัง พลัง
ใครมีเพื่อนเอาไปเผื่อเพื่อนด้วยนะครับ อ่านิมนต์เลยครับนิมนต์นิมนต์ ของลูกหลานสุรินทร์ทีวีครับ แล้วก็จะร่วมร่วมอนุโมทนาจนครบงานเนาะจนครบงานวันที่เก้านั่นแหละ เก้าภาคบ่ายน่าจะไม่มีนะมีภาคเช้า น้ำหลายอย่างครับพ่อครับ เอากาแฟนมสดก็มีครับ นิมนต์ครับคนละสองแก้วก็ได้ครับ อืม ได้บุญเยอะนะลูกนี้มีแต่พระผู้หลักผู้ใหญ่ ระดับเจ้าหน้าอำเภอรองอำเภอเจ้าหน้าตำบลรองตำบล
ที่เกิดเป็นชาลาภุชาที่เกิดเป็นอันดาชาที่เกิดเป็นสังเสทชาที่เกิดเป็นโอปปาติกาจงมารับเอากุศลผลบุญให้ท่วนทั่วทุกตัวสัตว์เถิดภวันจิโตสัพพเวรมติกันโต จตุวังภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตอาโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธัมมา วันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ชิงชังรังเกียจพอใจไม่พอใจให้เป็นกลางๆ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขปราศจากความทุกข์ไม่มีเวรไม่มีภัย จากนั้นน้อมใจเปิดใจเพื่อที่จะ แผ่เมตตาทั่วไปไม่เจาะจงในทุกทิศทุกทาง ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ อเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอัพยาปัชชาโหนตุเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาโหนตุ เป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ สุขกายสุขใจ
มันจะเห็นสภาวะ ของจิตใจเรา แม้แต่เราขณะที่เราเดิน จงกรมในระยะต่างๆ บางที ถ้าเราคิดอะไรไป
โหลดด้วย